เพื่อนๆค่ะ <laughs> มื้อนี้รถเกี่ยวข้าวบ่มาอีกแล้วจ้า ค่ำแล้วเพื่อนบ่มาแล้วค่ะ เพื่อนๆค่ะ รถเกี่ยวข้าว ไม่มาแล้ว เป็นสายบัวอีกแล้ว อยู่หลังบ้านเขานี่ล่ะ ธงอยู่โคกหนองนาเกี่ยวแล้วค่ะ เหลือแต่ธงนี่ ค่ะเพื่อนๆค่ะ นิดน้อยให้เดียว ให้เดียวนิดน้อยค่ะเพื่อนๆ เพื่อนว่าอยู่ได้อีกมั้ง ยังบ่ทันได้กรอบหลาย <laughs> โอ้ยค่ะเพื่อนๆค่ะ อันนี้ข้าวรอเคียวธรรมชาติยามมื้อแลงเนาะ กะสวยสดงดงามพี่น้องค่ะ ทั้งนั้นก็มีหญ้า ให้อื่นบ่มีหญ้าปานใดดอกค่ะ มีบเอดเลดเบิดแล้ว กอดกับกบเบิดแล้ว ข้าวกอดกับกบ จ้าเพื่อนๆค่ะ ข้าวกอดกับกบเบิดแล้ว โอ้ย ทั้งนี้เม็ดแห่งงามค่ะเพื่อนๆ พี่น้องค่ะ เม็ดแห่งงาม ข้าวกอดเบิด ข้าวกรอบ แต่ว่าก็บ่ทันได้กรอบคักค่ะ บ่ทันได้กรอบคัก เพิ่นว่าพออยู่ได้ก็พออยู่ได้ตามเพิ่นนั่นล่ะ เพราะเฮาเฮ็ดเองบ่ได้เนาะค่ะเพื่อนค่ะ มื้อนี้ก็สิสี่โมงห้าโมงแล้ว ก็สิบ่ทันได้เห็นรถอยู่ ก็คือสิเป็นมื้ออื่นต่อไป แต่หม้องอยู่โคกหนองนาหม้องอยู่บ่อปลาเกี่ยวแล้วจ้า หม้องอยู่โคกหนองนาหม้องอยู่บ่อปลาเกี่ยวแล้ว เหลือหม้องนี้นิดๆหน่อยๆ หม้องนี้กับหม้องหนึ่งอยู่ รออยู่เนี่ยค่ะ ข้างบ้าน ข้างบ้านกับหลังบ้านค่ะเพื่อนๆ รออยู่ข้างบ้านกับหลังบ้าน ให้เพื่อนๆเบิ่งยามมื้อแลง แดดส่องฟ้าเป็นสัญญาวันใหม่ มีความสุขไปซะแล้วเนาะค่ะเพื่อนๆค่ะ เพื่อนบอกรอมื้ออื่นก็มื้ออื่น เนาะค่ะเนาะ ให้ได้มีความสุขสุขผู้สุขคน เฮงเฮงปังปังดังดัง เด้อค่ะเพื่อนๆค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชม ขอบคุณมิตรภาพดีๆ เด้อค่ะเพื่อนๆ มีความสุขทุกการรับชมจ้า ก็รอต่อไปจ้า สวัสดีค่ะ